สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal.com ถั่วเป็นอาหารที่มีประโยชน์แต่ก็มีไขมันดีและก็แคลอรี่ที่สูงด้วยเช่นกัน และเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าระหว่างที่เราลดน้ำหนักและก็ลดไขมันเรากินถั่วได้ไหม และถ้ากินได้นะครับเราควรเน้นกินถั่วชนิดไหน และที่สำคัญเราควรกินถั่วในปริมาณเท่าไหร่ถึงจะพอดี วันนี้ผมโค้ชเคจะมาแนะนำถั่ว 5 ชนิดที่ดีที่สุดสำหรับการลดไขมันจะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ แน่นอนครับว่าไขมัน 1 กรัมจะให้พลังงาน 9 แคลอรี่ ในขณะที่โปรตีนและคาร์โบไฮเดรต 1 กรัม จะให้พลังงานแค่ 4 แคลอรี่เท่านั้น ดังนั้นถึงแม้ว่านักวิจัยจะยืนยันมาชัดเจนแล้วครับว่าถั่วอัดเม็ดไปด้วยไขมันดีที่มีประโยชน์ แต่เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเราควรกินถั่วหรือเปล่า เพราะว่ามันมีไขมันและก็แคลอรี่สูงมากนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นถั่วอัลมอนด์1เสิร์ฟหรือว่า 28 กรัม จะมีไขมันสูงถึง 14 กรัม หรือพลังงานแคลอรี่จากไขมันนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 126 แคลอรี่เลยทีเดียว แต่งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันมาแล้วครับว่าการกินถั่วไม่ได้ทำให้เราอ้วนขึ้นเลย และแถมยังอาจจะช่วยให้เราลดน้ำหนักและก็ลดไขมันได้เร็วขึ้นอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ไม่กินถั่วหรือว่ากินถั่วน้อยกว่า กลุ่มผู้เข้าทดลอง 8,885 คนที่กินถั่วอย่างน้อย 2 เสิร์ฟต่ออาทิตย์หรือว่าประมาณ 56 กรัม สามารถลดความเสี่ยงที่จะอ้วนขึ้นได้มากถึง 31% หรือประมาณ 5 กิโลกรัมเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ถั่วยังเป็นพืชที่มีเส้นใยอาหารหรือไฟเบอร์สูง เช่นถั่วลิสง 1 เสิร์ฟจะมีเส้นใยอาหารสูงถึง 2.6 กรัม และงานวิจัยก็ยืนยันมาด้วยครับว่าถ้าเราได้รับเส้นใยอาหารต่อวันประมาณ 18-36 กรัม เราจะรู้สึกอิ่มท้องนานขึ้น กินอาหารน้อยลง และการดูดซึมอาหารเข้าสู่ร่างกายอาจจะน้อยลงถึง 130 แคลอรี่ต่อวันครับ ประโยชน์ที่น่าทึ่งของถั่วอีกอย่างก็คือนักวิจัยเขาพบว่าร่างกายเราอาจจะไม่สามารถดูดซึมแคลอรี่หรือไขมันจากถั่วเข้าสู่ร่างกายได้ 100% ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรากินถั่วอัลมอนด์รสธรรมชาติ 1 เสิร์ฟหรือว่า 28 กรัม ที่จะให้พลังงานประมาณ 160-170 แคลอรี่ นักวิจัยเขาพบว่าร่างกายเราอาจจะสามารถดูดซึมแคลอรี่จากถั่วอัลมอนด์ได้เพียงแค่ 129 แคลอรี่เท่านั้นครับ เมื่อเพื่อนๆรู้แล้วนะครับว่านอกจากการกินถั่วจะไม่ทำให้เราอ้วนขึ้นแล้ว มันยังมีส่วนช่วยให้เราลดน้ำหนักและก็ลดไขมันได้เร็วขึ้นอีกด้วย เรามาดูกันต่อเลยครับว่าถั่ว 5 ชนิดที่ดีที่สุดสำหรับการลดไขมันมีอะไรบ้าง 1 ก็คือถั่วอัลมอนด์ ถั่วอัลมอนด์1เสิร์ฟนะครับจะเท่ากับ 28 กรัม ที่จะให้พลังงานประมาณ 161 แคลอรี่ หรือถั่วอัลมอนด์ 14 เม็ดนะครับจะให้พลังงานประมาณ 100 แคลอรี่นั่นเอง ถั่วอัลมอนด์1เสิร์ฟจะมีโปรตีนและก็คาร์โบไฮเดรตเท่ากันอย่างละ 6 กรัม ไขมันดี 14 กรัม และเส้นใยอาหารอีก 3.5 กรัม งานวิจัยพบว่ากลุ่มผู้เข้าทดลองที่กินถั่วอัลมอนด์เป็นเวลา 24 อาทิตย์ สามารถลดไขมันและก็ลดน้ำหนักได้มากขึ้นจริง นอกจากนี้นักวิจัยยังพบอีกว่าการกินถั่วอัลมอนด์มีส่วนช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน และยังช่วยลดระดับความดันโลหิตอีกด้วยครับ งานวิจัยชิ้นต่อมายังพบอีกว่ากลุ่มผู้เข้าทดลองที่เป็นผู้หญิงที่น้ำหนักเกิน 108 คนที่กินถั่วอัลมอนด์เป็นเวลา 12 อาทิตย์ สามารถลดน้ำหนักได้มากกว่าอีกกลุ่มที่ไม่ได้กินถั่วมากถึง 3 เท่า และยังสามารถลดขนาดรอบเอวได้มากกว่าอีกกลุ่มอีกด้วยครับ นอกจากถั่วอัลมอนด์จะช่วยให้เราลดน้ำหนักและก็ลดไขมันได้ดีแล้ว นักวิจัยยังพบอีกว่าถั่วอัลมอนด์มีส่วนช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลดี หรือ High Density Lipoprotein และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลเลวหรือว่า Low Density Lipoprotein นั่นเองครับ 2 ก็คือถั่วพิสตาชิโอ ถั่วพิสตาชิโอเป็นหนึ่งในถั่วที่มีเส้นใยอาหารสูงที่สุด ในปริมาณ 1 เสิร์ฟหรือ 28 กรัม จะให้พลังงานประมาณ 156 แคลอรี่ หรือถั่วพิสตาชิโอปอกเปลือกประมาณ 21 เม็ดจะให้พลังงาน 100 แคลอรี่ครับ ถั่วพิสตาชิโอ 1 เสิร์ฟจะมาพร้อมกับไขมัน 12.5 กรัม โปรตีน 6 กรัม คาร์โบไฮเดรต 8 กรัม และเส้นใยอาหารอีก 3 กรัม งานวิจัยพบว่าการกินถั่วพิสตาชิโอพร้อมกับอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงเช่นผลไม้ จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แถมนักวิจัยยังพบอีกว่าการกินถั่วพิสตาชิโอ 25 กรัม 2 ครั้งต่อวัน จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดหลังกินอาหารได้มากถึง 9% ดังนั้นการกินถั่วพิสตาชิโอจะช่วยลดความเสี่ยงต่อภาวะดื้อต่ออินซูลิน ร่างกายก็จะสามารถนำพลังงานไปใช้ได้มากขึ้น และยังช่วยลดการสะสมไขมันในร่างกายเพิ่มนั่นเองครับ นักวิจัยยังแนะนำมาอีกว่าเราอาจจะกินถั่วพิสตาชิโอเป็น snack ดีกว่า เพราะภายในระยะเวลา 12 อาทิตย์ กลุ่มผู้เข้าร่วมทดลองที่กินถั่วพิสตาชิโอเป็นของว่าง จะสามารถลดน้ำหนักและลดระดับไตรกลีเซอไรด์ได้มากขึ้นจริงครับ ถั่วพิสตาชิโอยังอัดเม็ดไปด้วยเส้นใยอาหาร ที่จะช่วยให้เราไม่หิวบ่อย และก็สามารถควบคุมพลังงานแคลอรี่ต่อวันได้ดีขึ้น และงานวิจัยยังพบอีกนะครับว่าร่างกายเราอาจจะดูดซึมพลังงานจากถั่วพิสตาชิโอได้แค่ 95% เท่านั้นเองครับ 3 ก็คือถั่วเฮเซลนัทถั่วเฮเซลนัทนะครับเป็นหนึ่งในถั่วที่มีสารอาหารที่มีประโยชน์ที่หลากหลายมาก ยกตัวอย่างเช่นในปริมาณ 1 เสิร์ฟจะมีวิตามิน E 37% และแมกนีเซียม 20% ของปริมาณที่แนะนำต่อวันเฮเซลนัท1เสิร์ฟจะเท่ากับ 28 กรัม ซึ่งจะให้พลังงานประมาณ 176 แคลอรี่ หรือเฮเซลนัท10 เม็ดจะให้พลังงาน 100 แคลอรี่ครับ ซึ่งเฮเซลนัท1เสิร์ฟจะมีคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนอย่างละ 6 กรัม ไขมันดี 9 กรัม และเส้นใยอาหารอีก 3.5 กรัม เพื่อนๆจะสังเกตว่าเฮเซลนัทเป็นถั่วที่มีความพร่องแป้งมาก ในปริมาณ 1 เสิร์ฟจะมีคาร์โบไฮเดรตสุทธิแค่ 2.5 กรัมเท่านั้น ในขณะที่เม็ดมะม่วงหิมพานต์จะมีคาร์โบไฮเดรตสุทธิมากถึง 8 กรัมเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้เฮเซลนัทยังมีเส้นใยอาหารสูงที่จะช่วยให้เราอิ่มท้องนานขึ้น ช่วยแก้ปัญหาหิวบ่อยและก็ลดอาการท้องผูกอีกด้วยครับ 4 ก็คือวอลนัทวอลนัท1เสิร์ฟจะเท่ากับ 28 กรัม ซึ่งจะให้พลังงานประมาณ 182 แคลอรี่ หรือวอลนัท4เม็ดจะให้พลังงาน 100 แคลอรี่ครับ วอลนัท1เสิร์ฟจะมีคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนเท่ากันอย่างละ 4 กรัม เส้นใยอาหาร 2 กรัม และก็มีไขมันดีอีก 18 กรัม เพื่อนๆครับ เมื่อเปรียบเทียบกับถั่วชนิดอื่น เราอาจจะสามารถกินถั่ววอลนัทได้มากกว่า นั่นเป็นเพราะว่าถึงแม้ว่าถั่ววอลนัท1เสิร์ฟจะให้พลังงานประมาณ 182 ถึง 185 แคลอรี่ก็ตาม แต่นักวิจัยพบว่าร่างกายเราอาจจะดูดซึมได้แค่ 146 แคลอรี่ หรือแคลอรี่จากถั่ววอลนัทนะครับอาจจะเข้าสู่ร่างกายเราแค่ 79%เท่านั้น นอกจากนี้ถั่ววอลนัทยังเป็นถั่วที่มีกรดไขมันดี เช่นกรดไขมันโอเมก้า 3 และสาร alpha linolenic acid หรือว่าสาร ALA สูงอีกด้วย งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าสารอาหารทั้ง 2 ชนิดนี้ มีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลเลวหรือว่า LDL ช่วยลดระดับความดันโลหิต และช่วยเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นอีกด้วยครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าถั่ววอลนัทมีรูปทรงเหมือนสมอง และงานวิจัยก็ยืนยันมาชัดเจนแล้วนะครับว่าการกินถั่ววอลนัทอาจจะช่วยให้เรามีเหตุมีผลมากขึ้น และมีความฉลาดมากขึ้นด้วยครับ 5 ก็คือถั่วลิสง ถั่วลิสง 1 เสิร์ฟจะเท่ากับ 28 กรัม ซึ่งจะให้พลังงาน 176 แคลอรี่ หรือถั่วลิสงประมาณ 16-18 เม็ดจะให้พลังงาน 100 แคลอรี่ครับ ถั่วลิสง 1 เสิร์ฟจะมีไขมันดี 17 กรัม โปรตีน 4 กรัม คาร์โบไฮเดรต 5 กรัม และเส้นใยอาหารอีก 3 กรัม งานวิจัยพบว่าการกินถั่วลิสงเป็น snack อาจจะช่วยเราลดไขมันได้ดีขึ้น เพราะนักวิจัยพบว่ากลุ่มผู้เข้าร่วมทดลองทั้ง 200 คนที่กินถั่วลิสง 1 เสิร์ฟเป็นของว่าง จะรู้สึกอิ่มท้องนานขึ้น และก็กินอาหารน้อยลงโดยอัตโนมัติ การกินถั่วลิสงยังช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนอิ่ม นั่นก็คือฮอร์โมน PYY และฮอร์โมน CCK ซึ่งก็จะช่วยให้เราควบคุมความอยากอาหารได้ดีขึ้นนั่นเองครับ นอกจากนี้นักวิจัยยังพบอีกว่าร่างกายเราอาจจะดูดซึมไขมันจากถั่วลิสงในรูปแบบต่างๆ ได้ไม่เท่ากัน ซึ่งนักวิจัยแนะนำว่าถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักลดไขมันให้ได้ผลเร็ว เราอาจจะเน้นกินถั่วลิสงที่มาแบบเป็นเม็ดดีกว่า เพราะสิ่งที่เขาค้นพบก็คือการกินถั่วลิสงต้มหรือแบบคั่วเป็นเม็ดทั้งเปลือก ร่างกายเราอาจจะดูดซึมพลังงานจากไขมันได้แค่ 82% เท่านั้น ในขณะที่ถั่วลิสงในรูปแบบของเนยถั่ว 100% ร่างกายเราจะดูดซึมได้มากถึง 93% และถั่วลิสงในรูปแบบของไขมันร่างกายเราดูดซึมไขมันได้เกือบหมด หรือประมาณ 95% ครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าถั่วเป็นหนึ่งในอาหารที่มีประโยชน์ที่สุด และแถมมันยังอาจจะช่วยเราลดน้ำหนักและก็ลดไขมันได้เร็วขึ้นด้วย ทีนี้เพื่อการลดไขมันที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเราควรควบคุมพลังงานแคลอรี่ต่อวันที่ได้จากถั่วให้พอดีด้วย ดังนั้นผมจึงอยากแนะนำให้เพื่อนๆกินถั่วเป็น snack แค่วันละ 1-2 เสิร์ฟเท่านั้น ซึ่งเพื่อนๆอาจจะกินถั่วพร้อมกับอาหารที่มีโปรตีนสูง เช่นกรีกโยเกิร์ตคอตเทจชีสและอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนสูงโดยเฉพาะผลไม้เป็นต้นครับ เพื่อความกรอบใหม่และลดกลิ่นอับ ผมแนะนำให้เก็บถั่วไว้ในที่แห้ง และในอุณหภูมิห้อง และถ้าอยากเก็บถั่วไว้กินนานๆนะครับ เราอาจจะเก็บถั่วไว้ในตู้เย็น หรือในช่อง freezer ดีกว่าครับ ถ้าเพื่อนๆยังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรนะครับ คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และตอนนี้ถ้าเพื่อนๆมีเป้าหมายที่อยากจะลดน้ำหนักลดไขมัน อยากจะปั้นหุ่นในฝันให้ตัวเองภูมิใจสักครั้งในชีวิต add ไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษาได้ก่อนฟรี และถ้าเคมีเราตรงกันนะครับผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่เหมาะสมกับความฟิตทุกระดับของเพื่อนๆสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ